อุดรธานี FC ครับเจ้าบ้านจะพบกับสุโขทัย FC นะครับโดยในเริ่มต้นมาก็ คงไม่ผีผลามนะครับสำหรับทั้งสองทีมเน้นการครองเอาบอลมาโดนลุม
ของบอลแต่ว่า
2-3 คนครับเสียบอลไปสุขพร บอลพาบอลขึ้นมาเองครับข้างหน้ามีทำทางแล้วครับไหลแต่ยังติดครับสุขพรแล้วก็โดนสอยร่วงลงไปครับ
ไหลไปให้กับ
อ้าวแล้วเล่นเร็วทันทีครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับให้เล่นซะด้วยครับเนี่ยครับต้องย้อนมาตั้งกันใหม่อีก
จังหวะที่จะเล่นเร็ว บอลโด่งอยู่สุขพรมีเบียดแย่งกันแล้วก็ได้ฟาวล์ครับทางอุดรธานี FC เดี๋ยวจ่ายเข้ากลางออสมันโซ จะพลิ้วหนีเจอ2ด่านครับไปไม่ได้สุขพรพลิ้วหนีมาแล้วก็โดนกระแทกผู้ตัดสินเป่าให้ทางอุดรธานีได้ฟาวล์ครับ
โอ้เกมหยุดบ่อยมากนะครับคู่นี้จังหวะฟาวล์ต่อเนื่องเลยครับเนี่ยครับสุขพรต้องพยายามบอกเพื่อนว่าต้องใจเย็นหน่อยครับคือประตูขึ้นนำได้แล้วครับแต่ไป นี่ <laughs> โอ้ต้องพยายามสื่อสารกันหน่อยครับคือสุขพรเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมเกมระหว่างแดนหน้ากับแดนหลังนะครับพยายามจะเชื่อมในหลายครั้งนี่บอลขึ้นที่เขาครับ
บอลไม่ได้ครับข้างหน้าบอลมาอยู่ที่สุขพรโขกพลิกไปได้ครับออสบันโซจะยิงข้อโดนไม่ดีครับสุขพรแต่ยังได้ครับจังหวะ2โซพลิ้วมาได้สวยครับ จ่ายไปติดแม่ชมไม่ได้เลยครับสุขพรให้ใกล้ๆประกิต้ทำชิ่งต่อมาโอ้โห
โอ ย
โดนอัดเข้าไปนะครับ มองหาเหยื่อแล้วครับแม่โดนใครครับ
โอ้แล้วสุขพรร้องโอ้ยชัดเจนเลยครับผู้ตัดสินจะไม่ให้ก็ไม่ได้ครับดูครับจังหวะที่จ่ายติดแล้วหันมาโอ้โหและเจอของใหญ่อย่างทางออสมันโซครับ โอ้ชัดเจนเลยครับเมื่อสักครู่นี้ศอกเข้าบริเวณท้ายทอยครับ
เต็มเลยครับยัดเข้ากลางมาบูกุนยองครับ โดนแซะล้มลงไปแล้วครับเป็นบอลแล้วก็เป็นจังหวะฟาวล์ครับของทางสุโขทัยครับจะได้ฟรีคิก
เป็นคนครองบอลดีมากนะครับพยายามจะหาช่องหาเหลี่ยมทุบตลอด
สองทีมครับ ลิมครับจ่ายไปที่สุขพรครับไปตั้งกันไม่แม่นครับ
ก็ยังใหม่
จังหวะ2สุขพร ตัวเล็กครับแต่ว่าจังหวะบอลดีครับมาที่สุขพรดีดมาสวยอาโนซูหลุดเข้าไปปาดเรียนมาแล้วก็หลอกแล้วก็ได้ยิงโอ้โหยังติดเซฟเลยซ้ำอีกทีคราวนี้ไม่เหลือครับโอ้โหนำไปแล้วครับ2 ประตูต่อ
โอ้มันต้องใช้ถึง 3-4 ช็อตครับประตูนี้ ของอุดรธานีครับโอ้ก็ต้องชื่นชมจังหวะการเก็บแถว2ของคนนี้แหละครับที่ถือน้ำมาครับ Soukaphone Vongchiengkham โอ้เก็บตกได้ดีครับโอ้เรียกเสียงเฮจากแฟนบอลได้เลยครับช็อตนี้โอ้มันกว่าจะได้ลูก2มันลำบากเหลือเกินครับ 3-4 ช็อตครับ
ต้องเร่งเครื่องอีกก๊อกหนึ่งแล้วครับ ยังติดอยู่สุขพรมงมาก็ยังติดมาข้างหน้าก็มีลิมครับ
โดประกิตครับ
สุขพรเก็บจังหวะ2มาที่ประกิตกระดกมาก็ยังไม่ตรงเพื่อนครับ โอ้โหแกขยันจริงครับสุขพรอาโนซูไหลไปที่สุขพรสุขพรพาบอลหนีมาแต่ก็ยังพลิ้วหนีแต่ยังเอาตัวรอดไปได้ครับสุขพรวันนี้เด่นมากครับดีไซน์ก้อยมา พลิกมาถึงริมคืนมาที่สุขพรครับ ตัวเล็กแต่ว่ามีความคล่องครับสุขพรพามาเองคืนมาให้กับประกิต สุขพรโดนแสจากด้านหลังฟาวไปครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ต้องชมความเก่าของสุขพรเลยครับ ดูครับเดี๋ยวดูจังหวะการปะทะลูกนี้คือเขาเก่าใช้ได้เลยครับเนี่ยครับจับบอลแล้วเนี่ยแหละครับหางตาเห็นว่าวูกุนยองเข้ามาแน่ๆครับ เก่งบั้นท้ายเอาไว้ครับแล้วก็โดนแซะล้มลงไป
มาครับยังเคาะแล้วก็แก้เพสซิ่งกันได้สวยครับสำหรับอุดรให้ใกล้ๆประกิต จะดึงหลอกครับมีอยู่3ด่านคราวนี้สุขพรกวดทิ้งเลยครับโอ้โห
โอ้มันต้องแบบนี้ครับโอ้ไปติดชึ่งหน้าปากตัวเอง
บีบเร็ว สไตล์บาเออร์มงหนุนกลับมายังติดคนนี้ครับสุขพรแต่ว่าคนละไซส์ยัง พาบอลหนีมาได้ครับโอ้โห โอ้วันนี้เหลือล้านจริงๆครับสุขพร ตอนไปถึงกิติศักดิ์ก็ยังไม่ตรงเพื่อนครับติดสุขพรอีกแล้วครับวันนี้แกพลาดไปทั่วสนามจริงๆ
มา โอ้เด่นเหลือเกินครับคนนี้ Soukaphone Vongchiengkham ก็ได้ทุ่มต่อครับทาง <laughs> โอ้คือตรงไหนก็มีสุขพรครับ โอ้คือจะหันไปทางไหนบอลอยู่ทางไหนก็เจอเขาครับ Soukaphone Vongchiengkham วันนี้เด่นมากๆครับ
ยังเก็บบอลไม่ได้ครับสุขพร คืนไปตั้งใหม่ตั้งกันใหม่ สุขพรเปลี่ยนมาฝั่งซ้ายบ้างแต่ว่ามีธงขึ้นไทยก็ไม่รีรอนะครับออสวันโซเก็บบอล ก็ยังติดสุขพรอยู่เหมือนเดิมสุขพรพามาหนึ่งด่าน จ่ายให้กับทาเลสครูสครับพลิกกลับมายังรอไม่ได้นะครับสุขพร
บอลอยู่
บีบเข้ามาแล้วต้องม้วนกลับมาก็เน้นการครองบอลแล้วครับสุขพร
เจ็ดจิน
ไปที่วรุรอเพื่อนเติมขึ้นมาครับสุขพร
ถึงจังหวะ
โอ้พลิกอย่างสวยเลยครับ จะพลิกอีกที2ด่านโอ้โหวันนี้เด่นมากครับ โอ้โหไปได้เรื่อยๆครับสุขพรตามเตะก็ยังไม่อยู่ครับมีตัวเลือกจ่ายไปที่อาโนซู มีเพื่อนมาเชื่อม สุขพร อ้าวมีเพื่อนเจ็บแน่นอนครับจ่ายแบบนี้ ก็ที่นำอยู่ทำให้พวกเขาไม่ต้องกดดันมากครับ
โอ้แต่ยังเก็บตกได้แล้วโอ้โหวันนี้ เด่นจริงๆครับ Soukaphone Vongchiengkham โอ้มาเอาบอลล้วงไปเล่นเองแล้วก็เล่นต่อให้ทีมได้ครับ
เล่นแบบนี้นี่คิดถึงการเล่นของเอ็นโกโลกองเต้เลยครับแล้วก็ โดนตัดฟาวไปครับ